ต่อย ต่อยให้โดนต่อยให้โดน เออ เอามวยตัวนี้กันอย่างเดียวครับ
มวยกันบอก
มวยกันอย่างเดียว
มีมึงก็ต่อยให้โดนสิมี
โอ้ย
ไปเข้าไปเข้าไป เออ เข้าไปเลย ต่อยข้าง ต่อยท้อง ท้อง
ไม่มีท้องเลยไม่มีต่อยท้องเลย
สี่ข้าง สี่ข้าง ฮุกฮุก ฮุกฮุกฮุก กูบอกให้ฮุก ข้างลำตัว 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 เข้าไป
ไปไปเลยตัวไปไปเลยตัว
เข้าไปเข้าไป เออ เข้าไปเลย เออ นั่นละ
กันอย่างเดียวมวย